เอาเอาแต่ได้เหรอเตี๋ยเฉลิ Lik lik kebek je, je lik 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 lik. Masuk dengan aku ni lik kan lik. Masuk kata pak ni tubik tubik.
เป็นนี่อะไรอ่ะ ก็สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้แบมก็จะมาเล่นโหมด สี่ สี่ กันนะคะทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
เอาซื้อปืนผิด
ตาลาตักแตกชูวับชูวับลามมามาชูวับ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 ลามมามา <laughs> ชูวับน้ำไป เด็กชายคนนั้นจึงให้เงาในมือของเขาถือปืนเนอ เด็กหญิงคนนั้นจึงซึมเศร้าทั้งเธอและเขาถือปืนเนอ
ใช่ไม่หรอก ในมือของเขาถือดีเซิร์ต
ในมือของเขามันยาวไป
ในมือของเขาถือดีเซิร์ต
อุ้ย มันตังพอซื้อแล้วเหรอ
โอ้บิ๊กจอ
ปอยากอกหักปอยากกินต้มไก่พากินไก่กู What? What the fuck? สองตัว แม่นสองตัวมาหาแม่ละ
นี่ไงแมนก็อยู่เนี่ย แมนมีโคโนแมนไม่มี
เดี๋ยวแม่จะชุบแม่เอง
แม่ชุบเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแตกมันไปไหนวะน่ะไอ้เหี้ยแตกแม่งชอบแอบพรุมพรำ มันไปไหนวะน่ะมันหลุดเหรอฮะ มึงนี่เป็นคนยังไงวะแตก
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันเต้น
มึงนี่มันเป็นคนยังไงอะ
พี่แจ็คมันเต้น พี่แจ็คมันเต้น
มึงก็แอคแต่กูนะไอ้นี่นี่ โอ
ต้องแอค้
กระป๋องแป่ง
ไอ้เหี้ยท่านิดเดียวทำแอค
กูซื้อปืนผิดด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอก
มึงไปไหนมา
ไม่ต้องแอคคืนแล้วแอค เอ็ม พี อะไรเงี้ย
ตายแล้วเนี่ยไอ้แซกเนี่ย
ตายหาตายโหงนี่
<laughs> กูบอกแล้วเพื่อนยิงกันไม่รู้ยืนแอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไร
บอกว่ากินน้ำมาเฮ้ยฟังเลยดีไหม
ไม่ฟังครับ คนคนไม่ช่วยเพื่อนอ่ะเขาไม่รับฟังครับ
<laughs>
ไปกินน้ำก็ไม่รู้จักบอกครับเหมือนแมนไปกินข้าวเลยอยากไปก็ไปตีอะไรวะเนี่ย อยากไปก็ไปมันไม่บอกไม่กล่าวอะไรสักคำแบบเออแล้วกูจะรู้ไหม โอ้ยกูศูนย์เนี่ยเด้อ
เห็นไหมแอค
ศูนย์คืออะไร
เป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดเกือบสองสามจริงเจ็ดแปดกับคู่อ่ะพูดเป็นไหม ฮะ มึงพูดเป็นไหม
ชุบ
ไอ้ขี้กระตือกเนี่ยแซกมันไม่พูดเลยนะแมน จับมันมัดมัดเปล่ามัดเปล่า
มันเล่นแต่ระเบิด
เล่นระเบิดอีกแล้วลุงชักค่ะน่าแล้วมันไปไหนอีกแล้วน่ะ
ไปขี้แล้วมั้งน่าจะ
โอ้
เอาเฮ้ย
เอาแมน
มันยิงมันได้ไง
ไอ้แซกเนี่ยมึงหายหัวหายหน้าหายตาไม่มาช่วยน้องเลยเนาะ
มาแล้ว เมื่อกี้ก็ยืนนิ่งอยู่
กูรู้ว่ามึงยืนนิ่งอ่ะมึงยืนนิ่งทำไม แมนอีกระเทย อีกระเทยน่ะมันมามันก็ตายห่าตายโหงเนาะอู้ อู้ กูระเบื่อน้องกูจริงๆมึงโดดลงไปทำไม
ไม่ได้โดด
มึงคิดว่ามึงเป็นเทพเจ้าได้ไงมึงอยู่ตรงไหน
อยู่งั้นแหละ
มึงไม่ได้โดดแต่มึงไปอยู่ข้างล่างได้ยังไง
อะไม่ได้โดด
ติด
มันไหล
มันไร
ไม่ได้โดดไหลมันไหล
<laughs> คิดเฮียอะไรมันไร
มันไหล อี
มึงนี่คำแก้ตัวดีเนาะ ไหนล่ะไอ้คาบุโกะ
ควายครับผมครับ
ฮะ
ฮะ
กดหมด
มันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยโอ้โหเลือดเท่าหีหมา
ทำไมมันไม่มาดูกูล่ะกูจะแอคให้ดูเนี่ย
ก็บอกเลือดหีหมาผมอ่ะ
ไปเลือกหีมาได้ไง เรียกตั้งนานก็ไม่รู้จักมามึงไปไหนเมื่อกี้น่ะ
ต้องไปกันแหละ
ฮะมึงไปไหนเมื่อกี้น่ะ นะแล้วมันก็ไม่พูดนะไอ้สารนรกนี่ วันมันหน้าโบกใช่ไหมล่ะ ไปที่ไหนไม่เคยจะบอกสักคำ
อ่ะถ้าผมไปอ่ะผมต้องบอกพี่ทุกครั้งเลย
เออคนในทีมจะได้รู้ไงว่าเออมึงไปไหน
ถ้าพี่จบเกมนี้ผม
จะได้รู้ว่า ตายหรือว่าไฟช็อตหรือว่าอะไร
อ๋อ เออเอาไปไหนใช่ไหมอยากรู้
เออ เผื่อเผื่อไปแล้วเออ ตื่นเช้ามาอ้าวไอ้แซกไฟช็อตตาอะไรเงี้ย เออกูก็จะได้รู้ไง
มาทุกครั้งเลยต้องมา ต้องมาทุกครั้งเลย
เออเพราะว่ามึงอยู่ในตี้ไงมึงอยู่ในสงครามอยู่ไงแซกมึงเข้าใจเปล่า
อ๋อนี่คืออ๋อ พี่
เออถ้าถ้ามึงอยู่นะ
จบ
นี่นี่
ยีได้ไม่แตกหรือว่า
นี่นี่มึงแอคใส่กูเหรอ อย่าแอคใส่พี่ครับ
จบเกมนี้ไปนี่ละ ชอชอชอเลย
อย่า อย่าแอคใส่กูครับอย่าแอคใส่กู
เบื่อ
แล้วแม่งไปล็อกตัวซัด
อ๋อฮะฮะฮะ
มันทำเหี้ยอะไรไปพอ
เฮ้ยมันมาจากกูอะไอ้คาบุโกะ
อาบุโกะเหี้ยเหรอ
อืมน้องเขาชื่อคาบุโกะครับเขาชอบแอคเขาต้องชื่อคาบุ มันมาเอาคืนกูแน่เลยมึงเมื่อกี้กูยิงมันแล้วกูก็เต้นใส่มันทีกูรู้ว่ากูเป็นเทพเจ้า
เอ้าแม่งเห็นแต่ชุดธรรมดาหมดเลย
<laughs>
ไม่ได้โดด
แต่พยากรณ์ไม่ได้
แมนไม่โหลดทรัพยากรมา เมนอินเป็นไก่เห็นแต่ตัวเองเป็นคนโหด
เฮ้ย
ใช่แล้ว แต่แม่
<laughs>
ไอเออ
อ๋อเลยไม่รู้สึกกลัวใส่อย่างเดียวเลย
ได้
พอนอนแล้วก็เรียบร้อยอย่างเงี้ย น่ะน่ะน่ะไอ้แซกไปไปไหนอีกละ
อย่าง
มันชอบแอบเนาะ
ทำไม แน่นอนโปรอย่างเดียว เล่นระเบิดไอ้ควายไอ้ไก่
เล่นระเบิดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแตกแม่ เอาไม้จิ้มฟันไปจิ้มตูดมันดิ มันไม่สะทกสะท้านเหี้ยเลย
ก็ไม่สะทบหรอกตันแล้วไง
โอ้ไอ้ กระป๋อง เฮ้ย ไอ้คาบุกิเปล่า ใช่ไหม
ใช่
จะไปยิงมัน
ตัวไหนอ่ะโอเค
ไอ้วอลเขียว
ตัวอยู่ตรงไหน อ้าวกูจะเต้นกูจะเต้นครับเต้นครับแจ็คเต้นครับเต้น
เฮ้ย
ว้าเต้นครับเต้น
ไปยุงกัดตูดแบบนี้เฮ้ยเราขังที่อะไรฮะ
<laughs>
อ้าว
เต้นครับเต้น เต้นมาเต้นกลับครับไม่โกงครับ
เอ้ยใครเอ้ย น้องเอ้ยปิ้งหมูกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไก่
เอ้าปิ้งไก่ไอ้จัดปิ้งหมู
อ่า
<laughs>
ได้ไก่
เออปิ้งไก่
อ่า บนข้างบน
ข้างบนไหนอะ
บนนั่นแหละ
บนบ้านไม้อะ โอ้โห โอ้โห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 ไอ้คาบุโกะมันมาดูกูตลอดเลยมึง
ก็มันน่าจะรู้เฮ้ย ไอ้เขาเขา
มันแอคแต่กูก่อนน่ะ
กลับ
ลองเปิดประเด็นกับกูดิเดี๋ยวกูจะใส่หน้าให้
พี่ขอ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 ซ่อมก่อน
มึงนี่ช่างขอขอตั้งแต่ดันแรงใหญ่ยัน ยันสี่สี่
เออขอบคุณครับ
มึงนี่มันเป็นคนยังไง
ที่ชม ก็อีช่างของไงลูกอีช่างของ
เออลูกช่างขอไอ้แซกไอ้แซกลูกยี่ช่างขอแล้วก็ขวัญใจขวัญใจเมียชาวบ้าน
จบ ให้แนวมาสองอย่างอะมาอีกอันหนึ่ง
ลูกช่างแอร์
<laughs>
ก่อนแล้วก็ไปตาย
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เฮียอะไรคือเฮียอะไรคือ มันซ้ำไม่ได้มันซ้ำไม่ได้แม่
เออยังไงน้องน้องเอิร์ธปิ้งน้องเอิร์ธขายไก่ไป
มันซ้ำไม่ได้มันซ้ำไม่ได้
เป็นไปกระจายอ่ะเป็นสองหน้าต่างเลย
มีหน้าต่างมีหน้าต่างคนตึง เฮ้ยดูน้องดูน้องน้องเขาไม่โคตรดี ให้คาบุกิเป็นที่อะไร
นี่ไงครับ
เฮ้ยแล้วกูจูไม่เจอวันนี้
ได้
โอ้ยไอ้เหี้ย มันชักแม็ก
ก็จูเฮียอะไรจู เพราะว่าจูไปเฮียไม่กลายพันยาเลย
กูโดนไอ้คาบุไก่ยิงมึงมาชุบกูดี
บอกใคร
อ้าว มันช้ำจบกูเลย
<coughs> ไม่เกี่ยว
<laughs>
ได้แค่นี้อ่ะ อ้าวเฮียมันก็จะซื้อกิ๊กกู้ได้ซื้อได้กระบอกเดียว
โอ้เมื่อกี้หมดแม็กก่อนไอ้สัตว์เอ้ย รูดไม่เข้าหัวด้วย
อืม
อืมหืมหืมหืม เบื่อคนแอคอาร์ตสมาร์ทดอก
ขอบคุณครับ
ต้องจัดมันให้เข็ดหลาบ หิวข้าวอ่ะ
ไปกันอ่ะเหมือนกัน ไปนะไปหาไปหา
โอ้ยทำไมกูออกร่องนี้ไม่ได้
อยากกินอยู่ๆก็อยากกินขาชาเขียว เฮ้ยคนคน
นะ
ตรงนั้นแหละ
What the fuck
กลางนั่งงานหน้าหน้าพี่ตามผมมา ตามมา
แล้วมันขึ้นมาอยู่บนหลังคา
ตามมาตามมา
มึงอย่าเรียกกูมันหมากูก็พอแล้ว
มันมาอยู่ มันอยู่บนหลัง
พี่พี่หน้าเนี่ยรถเนี่ยรถเนี่ยพี่
ฮะ
เห็นไหมวะรถตรงๆเลย ซ้ายมือ
มันแจ็คโดนหัวไปแล้ว
ไม่ยิงกูอ่ะ <laughs>
มันอยู่บนหลังคานี่
เชี่ยไปแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยมึงยิงโดนไหมเนี่ยแจ็ค
ไม่อะกำลังจะรูดแล้วมันก็ยิงผมมันไม่ยิงพี่ไง
ไอ้สัตว์
มันยิงผมมันไม่ยิงพี่เนาะ
ไอ้นั่นโดนไปประมาณร้อยหกสิบได้อะไอ้เสื้อขาวนั่นอะ กูยิงอะ
นี่ลง
ไหวแมน
นึงเอ้ยมันคิดกู้แมนกดถอยหลังถอยหลัง มาละช้าละ
แมนอย่าแพ้นะ
ไม่แพ้หรอก
เออเอาเอาเอาของมันเลย
ไปเลยไป
ต่อให้
โอ้ต่อให้
อยู่
ตึงเกินอะไรเงี้ย
ต่อให้กันป้าแล้ว
เอาดิเอาดิ
แป๊บ กระสุนเหลือยี่สิบนัด
อยู่ตรงไหนวะ
ไอ้บอกมั้งไม่ก็ข้างในได้พอแล้ว
อ๋อนั่นไงหลังกล่องหลังกล่อง
กระสุนเหลือยี่สิบนัด
กล้อง มีโล่ป่ะมีแหละ
ไม่มี
ไม่มีแมนเพิ่งปั่นรหัสนี้
ไอ้
โอ้อันนี้ผมจะสวน
มันคิดเปล่าวะ
ที่สองก็บอก
เอ้ยตัวนี้ไม่เบิร์
<laughs> และชื่อยิงบู
กูคุยเลยสแลปเอาสแลปเอาเลย
ก็
เอาเอาแต่ได้เหรอเตี๋ยเฉลี่ ลิลิคือเบเจอลิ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  Masuk dengan aku ni lik kali. Masuk kata pak ni tu baik tu baik.
เป็นนี่อะไรอะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับแอคใส่แล้วตายเอออะไรครับเนี่ย
อ๋อ โอติโนโอ้ย
อะไรครับเนี่ยโอ้โห
อะไรครับเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย
แล้วมาทำทำทรงมาเต้นใส่โอ้โหผู้ชายอะไรแพ้ผู้หญิงคือกากเอ้ยสัตว์
อย่าลองฮีจังวะ
อะไร
เอา
เฮ้ยอะไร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 ครับพม่า
อะไรวะ
เอ๊ะ
อะไรครับไอเอ๋อไอเอ๋อ
อะไรวะ
ทำทรงแอคใส่ไอตัด
แอบทำไมอ่ะหนักหัวพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
<laughs> หนักหัวแม่มึงไง
อะไรเนี่ย
แม่งคือบอก
ทำทรงแอคใส่ไอตัดก่อนจะแอคอะดูตัวเองก่อนดูตัวเองก่อนสู้เขาได้ยังสู้เขาได้ยังมึง
อย่าเฮ็ดไอ้ อย่ามีเธอ ว่า
ไอ้ยี่ไอ้นี่
มึงจะแอคเขาอะไอสัตว์
อยากอยากลองฮีจมพูดไหมฮีแม่มึง
กลีบหีชมพูไหมอ่ะ
พูดยังไม่ชัดเลย
อะไรอะ
ไปฝึกพูดมาให้มันชัดก่อนฮัลโหล ไปไปไปฝึกพูดมาให้มันชัดก่อนนะคะ
โคตรไก่ โคตรไก่โคตรไก่อะ
นะคะ ไอเอออย่าโง่อย่าโชว์โง่คำหลังอ่ะอย่าโชว์โง่อย่าโชว์โง่ครับ
อะไร
ไม่ได้ชงงวดตัวเองไม่ได้ชงงวดตัวเองแต่ตัวเองอ่ะโคตรแบบโอ้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะหีตัวเองอ่ะ
มึงอะโชว์โง่ เหี้ยอะไรมึงยังไม่เคยเห็นกูเลยไอสัตว์เพิ่งยิงกันเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็แอคไอเหี้ยมึงอย่ามาทำเก่งไอสัตว์
มึง โอ้ไอ้ หายเลย แม่มึงสีสันถามแม่มึงแย่กูยังเอ้ยถามแม่มึงก่อนดิ
มึงมึงข้ามประเทศมาก่อนไอสัตว์มึงข้ามมาก่อนมึงข้ามมาก่อนแล้วมึงค่อยพูด
เออข้ามมาไทย ไอ้ประเทศมีหกสามไม่ใช่เหรอเราอะใช่ไหมล่ะ
ไหนข้าม สร้างห้องกับกูเปล่าสร้างห้องกับกูเปล่า
ทำทรง
มาดิ
มาดิ
เอ๋อทรงเอ๋อไอ้
มา
เอาเลย
เหี้ย
มึงมึงมึงสาม
ไปแล้ว
เมื่อกี้ยัง
กูสามเอาปะล่ะ
เมื่อกี้ยังแพ้มึงยังมาร้องท้าไอ้หน้า
มาดิ
แม่ร้องดิร้องเฮียอะไรไม่ได้ร้องไห้สักหน่อยสัตว์เดี๋ยว
หี เอ อไม่ได้ร้องเมื่อกี้มึงพูดอะไร
เทมาก่อนเราเรา
สร้างห้องแม่สร้างห้องแม่สามสาม
เมื่อกี้มึงพูดอะไร
ก็มาดิมาดิ
เดี๋ยว
เออมึงก็
มา
เอานี้ก็เดี๋ยวก็
สร้างดิมึงก็สร้าง
ไปเถอะ
สร้างเลย
ดิ
ก็มาสัตว์ก็มาดิอย่าเก่งแต่ปากเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสร้างให้
อย่าเก่งแต่ปากมึงอะ
จัดอยู่
เอ
ไอ้สัตว์
อ
โอ้เอาใหม่ไหมครับเอาใหม่ไหมครับ
โอมาดิครับก็สร้างดิก็สร้างดิ
ก็สร้าง
อย่าโชว์โง่
เดี๋ยวสั่งสั่งดิสั่งดิ
สร้างเหรอเวียสร้างบะ
อย่าโชว์โง่ มึงก็สร้างดิ
ไม่ได้ชม เชิญมาดิเชิญมาดิ
ก็สร้างดิควาย
บัตร บัตรสร้างห้องกูหมดมึงสร้างก่อน
กูไม่สร้างครับปัญญาอ่อนไปสร้างของมึงเพื่อ
โอ้ มันมึงก่อนไหนนะที
ท้าเขาแต่ตัวเองไม่มีปัญญาสร้างไอ้ควายอย่าหาทำ
โอ้ โอ้
อย่าหาทำ
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูสร้างเนี่ยกูสร้าง
อย่าหาทำนะคะทุกคน ตอนแรกมันคิดว่าแม่เป็นผู้ชายเว้ยแม่ มันเข้าไปมันพูดภาษาพม่าแบบเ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 บบใช่พอแม่เปิดไมค์อ้าวเป็นผู้หญิง
ตอน ตอน แม่มันเตะแม่ออกอ่ะ
หึ
มันรู้ มันรู้ว่ามันเตะแม่ออกเพราะอะไร
เพราะ
มันบอกว่า เนี่ยมัน มันขอเขาร่วมทีมแอดแมนมาด้วย
อ่ะก็ให้มันเข้ามาดิ เข้ามาดิ
เดี๋ยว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 
อ่ะ
ไอ้ มันบอกอะไรนะ
ทำทรงโก้ไอสัตว์พูดยังไม่ชัดเลย ฮะ
มันบอกแบบว่ามึงมึงเป็นคนไทยจริงไหมเนี่ย มึงพูดไปชัดมันบอก เป็นคนอังกฤษครับฉันสูงกว่าคุณอ่ะอืมมันก็เตะแมนออกเลย
มันยังพูดไม่ชัดเลย
ขอเน้นๆหน่อยนะ
เออคอคอแบะ
ไม่ใช่มาเปิดโปรใช่นะครับ
เออ แต่แล้วรออย่าเอาซากาตาสัตว์ดู
อะไร
ปากดีชิบหาย
อย่าไอ้อย่าเอาไงกาตาสัตว์ดูเลย
โอ้บัฟฟาโล
มึงอย่าใช้ทักษะโรนัลโดดิ เล่นกับกูมึงเล่นดีๆดิมึงอย่าใช้มึงมึงไอสัตว์พงตาย
มึงอย่าใส่
นี่กูหงิด
โอ้พูดได้โอ้พูดดีๆดิกูกูไม่เข้าใจว่ะ
มึงอย่าใส่
เอาใหม่ดิช้า
มึงอย่าใส่นะเสียงมึงอย่าใส่
ๆไอ้
มึงอย่าใส่
Kali lah kau.
I am no and you and and animal
Masuk ke, masuk ke.
and animal animal no no
แต่กูจะแต่กูจะพูดอังกฤษให้มึงฟังนะไอ้เหี้ย
Mungkin anjing dia.
No animal oh fuck you
Fuck budak lah, fuck dia kepuk lah.
I I fuck you I fuck you no yeah
ลองก็เด็กกระโปรงไปด้วยตัวเอง
ก็ผมคนอังกฤษอะครับผมชั้นสูงกว่าคุณอะประเทศคุณมันก็ได้แค่ขี้ตีนอะ ประเทศคุณแค่ขี้ตีนอะเออ
มามาว่าห้อง
Kau
แม่นแม่นแม่นอย่าเอาประเทศเอาเอาเฉพาะจำนวนคนดีกว่า
ว่าว่าเลยห้อง
Mana?
นี่ว่าเลยห้องเราวะ
คนประเภทบางคนน่ะ
Wah.
ประเภทสัตว์บางตัว
ไอ้คนประเทศ
วิดีไซน์
แป๊บนึงกำลังสร้างห้องอยู่